สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎานี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะให้ผลช้านะเอ้ยให้ผลแค่ช่วงสั้นๆเนาะเนื่องจากมาช้านะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ จะพยายามเร่งออกมาให้ทันที่สุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับ ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับก่อนนะว่าอาจจะเหลืออยู่ประมาณ สองถึงสาม ราศีเนาะ แต่โชคดีว่ากรกฎคิดว่าน่าจะทันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสี่ทุ่มเราก็จะมี Facebook Live เอ้ย มี YouTube Live นะครับ ก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งสองช่องทางเลยสำหรับผู้ที่สนใจเนาะ ก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับ ชมกันได้นะครับ มีการดูดวงฟรีแน่นอนนะครับ ก็ เอ่ออย่างที่บอกเนาะ ไม่ว่าการดูดวงอะไรก็ตามนะ เป็นการทำนายโดยกว้างนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ โดก็มีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่ามี Facebook Page แล้วก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทาง เป็นกำลังใจให้กับทางให้โดทั้งสองทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ก็ทำเวลามากนะครับ ขออภัยนิดนึงเนาะลิ้นพัน <laughs> อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวกรกฎนะครับ First of all Ace of Swords อืม Ace of Cups Ace of Pentacles อืม Nine of Wands นะครับ The Hanged Man Two of Wands จะขยับให้นิดนึง The Hermit Ace Page of Cups นะครับ อีกสองใบ The Moon นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Ten of Swords อ่ะ อย่างแรกอย่าตกใจนะ เห็นหน้าไพ่แล้วก็เออกังวลไปก่อนเนาะ สิ่งที่โดกำลังจะบอกคือว่า อ่า เหมือนคุณต้องล้มก่อนแล้วคุณจะได้ดี เหมือนกับว่าช่วงนี้มาเป็น จบ เหมือนหนักสุดๆแล้วก็คือจบ แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่กัน ขอแยกขยายอีกนิดนึงนะสำหรับภาพรวม น่ะ จริงๆด้วยใบเดียวเลยก็ได้เนี่ย อืม นะครับ อ่ะ make sure อืม บางคนเนาะมีในเรื่องของการเงินใหม่ๆด้วย ซึ่งบางคนก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการผันไปทำธุรกิจส่วนตัวเลย อืม อาจจะเป็นการที่บอยคอตจากงานประจำแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวเลย เหมือนการ transfer ตัวเองอะครับ อืม บางคนอาจจะมีการอัปเปลี่ยนงานก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่ดูเห็นเลยหลายๆคนอะมีแผนในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นการที่จะเริ่มต้นทำสตาร์ทอัพอะไรใหม่ๆเนาะ สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มงานใหม่ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เหมือนคุณจะต้องแบบ บุกป่าฝ่าดงเยอะนิดนึงอะ อืม <laughs> บุกป่าฝ่าดงชนิดว่าแบบ เฮ้ยแบบนั้นก็ไม่ดีแบบนี้ก็ไม่ใช่ ทำแบบไหนมันถึงจะโอเคกับตัวเอง อืม มันเหมือนกับว่าคุณสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าคุณก็จะตกผลึกได้เองอะครับ อืม ซึ่งบางทีอะแทบจะไม่ต้องอันนี้กับโดเลยนะ มันเหมือนกับว่า <laughs> บางคนอะเหมือนตกผลึกได้ว่า เอ้ย เดี๋ยวอันนั้นก็ดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ work กว่าอะไรเงี้ย ซึ่ง พอถึงจุดหนึ่งอะ คุณจะเห็นลู่ทางในเรื่องของการทำงานทำเงินเยอะมาก อืม ต้องบอกก่อนเลย มันเหมือนกับว่าปัญหาส่วนใหญ่อะมันติดอย่างเดียวคือคุณน่ะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของการที่จะ research ก่อนอะแล้วเหมือนอยากจะ อยากลองอะเอออารมณ์เหมือนคนอยากลองอยากคิดอยากทำอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยโดยที่บางทีไม่ survey เลยว่าในโลกของความเป็นจริงอะ สิ่งไหนที่กำลังบูมสิ่งไหนที่คนต้องการ target ของเราเรายังไม่ได้เลยอันเนี้ยไม่อยากให้ทำนะมันเหมือนกับว่าเราเราไม่เตรียมความพร้อมเนาะอืมซึ่ง ถ้าเป็นไปได้ขอให้เตรียมความพร้อมก่อนเนาะก่อนที่คิดจะลงหรือคิดจะลงมือหรือคิดจะทำอะไรก็ตามนะครับเพราะมันเหมือนกับว่ามันมีผลในระยะยาวกับคุณอืม เพราะมันเหมือนกับว่า หลายๆอย่างอ่ะพอมันตกผลึกออกมาแล้วอ่ะคุณจะมานั่งกังวลทีหลังเอาก็ได้อืม แล้วมันมีในเรื่องของความที่คุณก็ไม่สม่ำเสมอด้วยอืมซึ่งหน้าไพ่มันก็ขึ้นมาว่าบางทีอ่ะให้ให้คุณค่ากับมันบ้างอืมหรือแม้กระทั่งว่าคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนงานนะแต่บางทีอาจจะแบบอยากไปอยู่จุดอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นการขอย้ายแผนกหรืออะไรเงี้ยปรับตำแหน่งด้วยความจำเป็นว่าเอออาจจะเหมาะกับงานตรงนั้นตรงนี้มากกว่าเนาะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกเลยว่า หรือบางทีมันเป็นในเรื่องของการที่โดนทาบทามตัวไปกระทันหันด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยอาจจะด้วย offer หรืออะไรก็ตามที่มันมีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับก็ต้องบอกว่ามันก็มีความอึดอัดนะจริงๆขึ้นมาแต่แรกแล้วล่ะว่าสถานะของคุณตอนนี้มันคือค่อนข้างอึดอัดเหมือนจะตบปากไปก็ก็ใช่ที่เพราะงาน ที่กำลังทำอยู่มันอาจจะด้วยหลายๆอย่างที่มันอึดอัดแล้วมันก็ทั้งคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรเงี้ยที่เราต้องไป observe ต้องไป survey เขาอะไรเงี้ยอืม หนักหน่วงเนาะอืม จะตบปากอะไรทีตบปากรับคำอะไรใครทีนี่ก็ อืมยากอะ <laughs> ยากนะยากจริงๆนะครับอ่ะ แต่ถามว่า ฟ้าหลังฝนอะมันสดใสเนาะเออจริงๆนะครับเหมือนช่วงเนี้ยบอกเลยว่าเหมือนคุณต้องยอมล้มเพื่อลุกอะเออประมาณนั้นเลยนะครับ The Strength ขึ้นมาในเรื่องของการงานนะอย่างที่บอกเลยใช้ความอดทนสูงนิดนึงผ่านเดือนนี้ไปได้คุณก็น่าจะ Victory แล้วล่ะ นะครับเอ่อ Queen of Swords Ace of Cups นะครับ The Hierophant เนี่ยความยุติธรรมหลายๆอย่างมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยนะครับค่อนข้างโอเคเลยแหละอืมแล้วขออย่างหนึ่งนะอย่าทำอะไรที่ซิกแซกเกินไปนะครับอย่า อย่า มีนอกมีในอ่ะเออเกินเกินเบอร์นะไม่เอานะครับอืมเพราะว่าจริงๆอ่ะ ทั้งงานทั้งเงินส่วนใหญ่อ่ะมันมาจากความสามารถคุณทั้งนั้นอืมแล้วถามว่าจริงๆอ่ะเพื่อนร่วมงานมีหรือจะไม่ช่วยคุณอืม จริงๆการทำงานกับผู้อื่นอ่ะค่อนข้างดีเลยนะแล้วบางทีมันมีในเรื่องของการที่บางทีถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะได้คู่ partner อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะอืมซึ่งถามว่าแนวโน้มมันก็ดีเนี่ยคุณทำอะไรได้หลากหลายอย่างมากและโดเห็นชัดมากว่าบางคนอ่ะเหมือนกับว่าเริ่มที่จะ move อยาก move ตัวเองออกไปแล้วอืม ก็ดีนะ ก็ดีนะ ในมุมของโดนะโดมองว่าเออ ก็ดีนะหมายถึงว่า เพราะเหมือนบางคนอาจจะอยู่แล้วเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะไม่รู้สึกว่าก้าวหน้าอืม ทั้งๆที่ความจริง การอยู่ที่เดิมมันอาจจะมีแหละแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่จุดที่ ในแบบที่เราพอใจเออแค่นั้นเอง นะครับจริงๆทุกที่มันมีข้อดีของมันนะ ไม่ว่าคุณทำงานที่ไหนทำงานอะไร โดเชื่อว่ามันมีข้อดีของมันเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกจิตถูกจิตถูกใจถูกจริตอะไรคุณเท่านั้นเอง คุณก็เลยเออมันอาจจะต้องไปต่อละอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับในเรื่องของการเงินเนาะช่วงนี้เจ้าสำราญเนาะอืมใช้ตังเก่งเหมือนกันนะเราอะ <laughs> ใช้ตังเก่งเหมือนกันนะเราอะอืมแต่ก็พยายามหามาได้เรื่อยๆนะเออเหมือนคุณเหมือนคุณพยายามที่จะแบบหาเงินมาอุดรอยรั่วในสิ่งที่เราใช้ไปอืม ส่วนใหญ่มันเสียไปกับ ระวังปลายเดือนนิดนึงนะต้องบอกก่อนเลยอืม หรือบางทีมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะคุณมีเกณฑ์ในเรื่องหรือมี plan นะ ในเรื่องของการที่คิดจะลงทุนอะไรใหญ่ๆประเด็นที่เป็นใหญ่ๆแบบ ส่งผลต่อตัวคุณเองอ่ะอืมเช่นบางคนอาจจะเอ่อ คิดในเรื่องบ้าน ที่ดิน ขยับขยาย ย้ายตัวเองย้ายถิ่นฐานตัวเองไปอยู่ต่างประเทศอืม คุณก็เลย อาจจะต้องเก็บตังค์เยอะนิดนึงช่วงนี้อืมแต่ช่วงต้นเดือนอ่ะคุณก็เละเทะเหมือนกัน <laughs> หนักหน่วงในเรื่องการใช้ตังค์เหมือนกันนะ เบาลงแล้วนะ เอ่อ สุขภาพเนาะ สุขภาพระวังนิดนึงในระบบพวกนิ่วพวกไต อะไรอย่างเงี้ย ระวังนิดนึงนะ ในเรื่องของอาการปวดหลังปวดบ่าคอบ่าไหล่อะไรเงี้ย แล้วมันจะเป็นส่วนใหญ่เกี่ยวกับระบบน้ำด้วยนะ เช่นพวกไตพวกกรวยไตอะไรเงี้ย อืม คิดว่ามีนะครับ เอ่อ จริงๆเราต้องบอกก่อนนะ อันนี้เป็น case study เนาะ คุณแม่เคยปวดหลังหนักๆ แล้วเหมือนกับ ก็ พอ ที่โรงพยาบาลไปเจอที่โรงพยาบาลอ้าวเป็นกรวยไต เออ ก็นั่นเลย ทุกวันนี้ก็คือไม่ทานเค็มเลย <laughs> อาหารรสจัดก็คือไม่เอาเลยครับ อืม ถ้าจะ say bye bye เลยด้วยซ้ำ นะครับ เอ่อ กลับมาที่ของชาวกรกฎต่อเนาะ ชาวกรกฎต้องบอกก่อนว่าระวังเรื่องโรคระบาดนิดนึง แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครไม่เคยตรวจภายในตรวจนิดนึงนะครับ อืม ต้องบอกก่อนเลย แล้วมันเหมือนกับว่า โอ้ ทำไมเหมือนบางคนมีในเรื่องของ โรค ทางเพศสัมพันธ์อะ เออ <laughs> ก็แรงอยู่นะ <laughs> ก็ดูความสะอาดตัวเองนิดนึงนะ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่อง ภายในคุณอะระบบตับไตไส้พุงไส้จีอะไรพวกคุณ <laughs> ของคุณอะที่แบบ นะ คุณไม่เคยตรวจเลย แล้วบางทีคุณแบบ ประจำเลย อันนี้ขาดิ้งขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดีๆนิดนึง อ่ะ ไพ่ออราเคิลนะ สี่ใบ สำหรับชาวกรกฎเนาะ วันนี้อาจจะได้แค่สองราศีมั้ง เดี๋ยวสี่ทุ่มเราก็ต้องไปเจอกันแล้วนะครับ สองสามราศีแหละ แต่พยายามเร่งแล้วนะ เร่งแล้วจริงๆนะครับ ขออีกใบ อืม โอเค ใบแรกก่อน Renewal of Peace อืม หลายๆคนมีจริงๆในเรื่องของการที่ยังที่อยากเปลี่ยนงานเนาะ ถ้ารู้สึกว่าที่ใหม่โอเคกว่า แล้วก็ถูกจิตถูกใจถูกจริตคุณเนาะ อย่างที่โดบอกนะครับ ก็สามารถไปได้เลยนะ เต็มที่นะครับ ที่ต่อไปมันอาจจะเป็นที่ของคุณนะครับ เพราะหลายๆอย่างอ่ะ มันค่อนข้างรบกวนคุณเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ทำให้ตัวเองครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอ่ะ อืม ก็ถามว่าถ้าไปแล้วก็สบายใจกว่า เอาเอาเลยครับ อืม แต่ขอให้เขารับคุณก่อนนะ แล้วค่อยไป แค่นั้นเลยนะครับ Leap of Faith อย่างแรกก่อนเลยนะ มันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะ คุณจะต้อง เขาเรียกว่าไง อย่าหลงกลคำยั่วยุกับใคร การตบปากรับคำใครฟรีๆ หรือการทำงานให้ใครฟรี อืม สำคัญมาก งานราษฎร์งานหลวงฉันเอาหมด แต่ถ้ามันไม่ได้อะไร หรือมันไม่คุ้มค่าคุ้มทุนอะไร อย่าหาทำนะครับ ต้องบอกก่อนเลย อืม เพราะเหมือนกับว่าเรา พอเราทำไปแล้ว แล้วมันเหมือน คนที่จ้างเราอ่ะ หรือทำที่เราไปทำอะไรให้เขาอ่ะ เขาได้ใจ แล้วเขาก็ทำมาอีก มีครั้งแรกต้องมีครั้งต่อไปนะ ต้องบอกก่อนเลย เคลียร์สิ่งเก่าๆ อย่างแรกก่อนเลย ถ้ามันที่เก่ามันไม่ได้จบสวย มันไม่ได้หรูหราหมาเห่าอย่างที่คิดตัวเองคิดไว้เนาะ ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่า อ่ะ จัดการสะสางให้แล้วเสร็จแล้วจบกันไปแบบสวยงามอืมจากกันด้วยดีอย่าจากกันแบบอืมไม่เผาผีกันอะเอาพูดตรงๆไม่เอาเนาะอืม Let love be your beacon อย่างแรกก่อนเลยเนาะสำหรับคนที่คิดในเรื่องของการเอ่อ เปลี่ยนงานอะขึ้นเด่นมากเลยในช่วงเนี้ยของชาวกรกฎอะมันเหมือนกับว่าคิดในเรื่องเปลี่ยนงานกันเยอะเนาะอืม จริงๆอะอยากให้เกาะไปก่อนนะเพราะด้วยความที่เศรษฐกิจช่วงนี้มันแรง ต้องบอกก่อนเลยว่าแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะ อาจจะต้อง มั่นใจแล้วอะมั่นใจแล้วแน่ๆอืม ขอให้มีอะไรหลายๆอย่างรองรับคุณแล้วแน่ๆคุณถึงไปไม่อยากให้ทิ้งตัวเองนะครับอืม เพราะ เออ เหมือนคุณอยากทำมีสิทธิ์เหมือนกันที่แบบอาจจะทำงาน ให้ใครฟรีเอออันนี้ต้องระวังเนาะอืม ดูดีๆแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวกรกฎเนาะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ